สวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหมอกลองพี่น้องหมอลำครับ ช่องพยวัฒน์ลำเพลิน Official วันนี้มาฮอดแล้วครับ หน้าที่ว่าการอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษฮักแพงโนนคูนไปหมองท้ายรูปเพิ่นจุดเช็คอินครับ เป็นบุญกุ้มเขาใหญ่งานบุญคุณล้านบุญกุ้มเขาใหญ่ครับยามนี้ส่วนมากสิเป็นประเพณีอันนี้นะครับ เสด็จพ่อรอห้าครับ ตุง ตุง ตุงแต่ไม่ใช่ตุงตาข่าย นี่ศูนย์ราชการมื้อนี้วันหยังวะวันนี้วันพุธและวันพฤหัส วันพุธยังเปิดปกติครับ ณที่ว่าการอำเภอโนนคูนครับ งานบุญกลุ่มเขาใหญ่ครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเด้อบ่ทันเห็นป้ายบ่ทันเห็นป้ายบรรยากาศภาคกลางเว็นภาคเช้าครับ อยู่ในบริเวณงานก็สิบ่ทันได้คึกคักคึกคื้นปานใดคึกคื้นก็สิมื้อแลงพู้นล่ะมีทอดลูกไดโนเสาร์นำไหมครับทอดลูกไดโนเสาร์เอาทางพี่คล้ายๆกับ <coughs> มีพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองนำบ่นี่ย่างต้องย่างไปเบิ่งครับ โอ้ยอยากมีเงินกดเด้มีตู้ เอ ที เอ็ม นำมีตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยนำผู้ใดมีเงินก็มากดเอาเด้ออยู่หน้าโรงพักอยู่หน้าสภ.โนนคูนนี่ครับนี่ครับโรงพักครับโรงพักอยู่นี่ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ตรงนี้ บรรยากาศ ศูนย์ราชการครับหน้าที่ว่าการ โรงพยาบาลอยู่ฝั่งพุ่น นี่ลานแสดงเขาอยู่นี่ครับ โรงพยาบาลอยู่หลังเวทีครับมื้อแลง ศูนย์ราชการเพิ่นร่วมกันไว้หมดเลย โรงพยาบาลที่ว่าการอำเภอ โรงพัก กศนเกษตรอำเภอสำนักงานที่ดิน อัน คือสิแม่นพิธีอันนี้นำล่ะครับในงาน บวงสรวง อันนี้เป็น เป็นเสาที่คือต้องเป็นศาลหลักเมืองล่ะครับ ศาลหลักเมืองอำเภอโนนคูณ ยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างพี่น้องบ่ทันได้แล้วครับ บรรยากาศโดยรอบพี่น้อง ลงไปนี่ได้บ่เนาะ อ๋อเป็นลานสวัสดิการเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.โนนคูณครับ ร้านสวัสดิการขายกับข้าว ขายกับข้าวกับน้ำ แม่ค้าแม่ค้างานจักมื้อแล้วครับนี่
มีมาแต่วันที่สิบเก้าค่ะ
วันนี้วันสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาสุดท้ายสาวน้อยสุดท้ายอีกแล้วพี่น้อง ไปไสสี่ห้ามื้อแล้วนี่สาวน้อยไปปิดท้ายงานตลอด อันนี้คือร้านอาหารของ
ร้านค่ะ วันนี้อยู่นี่ขายก๋วยจั๊บค่ะ
อ๋อขาย ขายก๋วยจั๊บ
ค่ะ
อย่างเดียว
ก๋วยจั๊บกับ
อย่างอื่นมีไหมกับข้าวอะไรมีไหม
มีกะเพราค่ะ
โอเค
ก๋วยจั๊บที่แซ่บที่สุดค่ะที่นี่
เมื่อทางว่าต้อง
อ่าที่แซ่บที่สุดในโนนคูนค่ะ
สิได้มาซิมแล้วนี่มัน
ต้องแวะมาชิมนะคะ
ต้องได้มาซิมเหมือนนี้ครับ
ค่ะ แวะมาชิมนะคะ เพราะว่าพี่ปอยฝ้ายยังแวะมาชิมนะคะ
ครับ
อ่า
เสียงอีสานเล่นมื้อใดครับ
วันที่ยี่สิบสองค่ะ
อ๋อมื้อนี้ยี่สิบห้าเนาะ
แอนพี่ปอยฝ้ายจะอยู่มาตามรอยพี่ปอยฝ้ายด้วย
มื้อนี้มื้อปิดท้ายครับ
นี่สาวหน่อยมาก
ปอยฝ้ายมาซิมแล้วว่าซั่นว่าเลาว่านั่นล่ะแซ่บบ่ล่ะเลาว่า
อืม
แซ่บแล้วเนาะ
แซ่บแซ่บค่ะ อย่างอันอย่าแพ้กันค่ะ ต้องมาชิมเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวไปโฆษณาให้ทีมงานให้
ค่ะ
ร้านก๋วยจั๊บอร่อยที่สุดในโนนคูณว่าซั่นว่า
ใช่ค่ะ
จัดไปจัดไป
มื้อนี้ขาย
ขายฮอดยามมื้อแลงเลยบ่ครับ
แมนค่ะแมนค่ะ
หรือว่าจน จนหมอลำเลิก
แมนค่ะห้าทุ่มเที่ยงคืนนู่นแหละค่ะ
โอ้หุ่น ขายเด็กครับขายเด็ก ร้านกาแฟร้านกาแฟสวัสดิการ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ขายผู้อื่นนำคือเก่านั่นแหละสวัสดิการกันเลย นี่ครับ ร้านกาแฟครับกาแฟสดก็มีครับ ส่วนนี้คือหมอง หมองผลิตเงิน ผู้ใดมีบัตรก็มากดเอากดเอารถเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ <coughs> ผู้ใดมีเงินมีบัตรซื่อๆบ่ได้นี่ต้องมีเงินในหันนำ ผู้ใดนั่งผู้ใดนั่งอยู่ในหันดีเงินออกมาให้มันถอน มื้อนี้ล่ะครับมื้อสุดท้าย มาเด้อ โอ้ยก็บ่ก็บ่เหลียวเบิ่งทางพุ่นจักเที่ยติว่าซั่นเถาะ มาฮอดก็เหลียวเบิ่งแต่ตู้ติ บ่เหลียวเบิ่งสะเดินสนามเขาติผู้ใดรถหมอลำจอดซักลากอยู่บ่น่ะ ครับมื้อแลงนี่ล่ะครับมื้อสุดท้ายครับมามา เราบ่ทันฮู้ว่ามีหมอลำส่ำนี้เรามากดเอาเงินไปเบิ่งหมอลำปะนะ เว้าคักเว้าเนี่ยซั่นบ่หันหน้ามาซ้ำแหม งวกไปเบิ่งเห็นรถหมอลำจอดซักลากอยู่บ่นี่ เอาเอา มื้อสุดท้ายปลายมือครับสาวน้อยปิดท้ายคือเก่าคือเก่า มื้อนี้ได้ ปิดท้ายขบวนตลอดเนาะ แม่ค้าว่ามื้อแลงคนสิหลายคักเด้อว่าซั่นมื้อคืนสุดท้ายว่าซั่น เสียงอีสานเล่นไปวางวันที่ยี่สิบสองครับ โดยรวมโดยรวมประมาณนี้ครับ หน้าที่ว่าการอำเภอโนนคูณ
มันสิได้สองล้านบ่อ้าย
ถ้าพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศ ในบริเวณงานภาคกลางเว็นครับ ครับว่าคือคืนปานใดว่าอยู่ฝากโรงพยาบาลไปโรงเรียนเด็กน้อยกำลังแข่งกีฬาแตกแซวๆคนหลายๆอยู่ทางพุ่น ฟังทางนี้ก็เลยบ่ทันมีไผมาย่างปานใด อันนี้น่าจะเป็นช่วงแลงครับจังสิคึกคืน นะครับว่ามื้อแลงคนหลายแท้ว่าซั่นเพิ่นว่ามื้อสุดท้าย ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจ ช่องพยาวันลำเพิ่น Official เด้อพี่น้องเด้อ แล้วพ้อกันครับคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีบ๊ายบายพูนพูน